เวลานี้ตีห้าหลายหลายคนกำลังฝันกำลังแซ่บในการหลับใหล หมูหวานตื่นเช้าลงสวนมาเก็บถั่วกับแม่คนสวยแล้วจ้า สวัสดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนจ้า ลงฮั้วลงสวนคือเก่า เก็บถั่วจ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง เป็นอ้าวอ้าวเป็นครึ้มๆ ภารกิจเดิมนะคะ จนกว่าถั่วจะหมด
อืม
อันที่เห็นอยู่นี่คือถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างเด้อจ้าพี่น้อง
เยอะมาก ดกคักพี่น้อง
ถั่วพุ่มแบบไร้ค้าง เก็บง่ายมากนะคะ แนมไปดอกขาวบานสะพรั่งเลยพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ เก็บสดๆส่งตรงถึงมือผู้บริโภคพู้นนะพี่น้องหน่วยบักถั่วเป็นตาสะออนคือหยังแหน่ ค่ะ เก็บเสร็จเรียบร้อยเตรียมใส่ตะกร้านะคะ แล้วก็เอาใส่ท้ายรถขนส่งจักรยานให้เพิ่นไปตลาดแม่ก็กำลังปลูกแตงอยู่จ้าพี่น้อง
แม่
ปลูกแตงใส่ในกระถางในระหว่างที่หมูหวานไปตลาด
ไป
ตลาดใช้เวลาแป๊บเดียวก็กลับมาจ้า
สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้า มื้อนี้หมูหวานมาปลูกแตงกวาเด้อจ้านี่น้องแน่อ่า
หลังจากที่ปลูกแตงเสร็จเรียบร้อย แม่ก็มาเฮ็ดหม้องปลูกผักต่อเด้อจ้าพี่น้อง Permaculture อาจสิเป็นแค่เรื่องเพ้อเจ้อหรืออาจสิเป็น Permaculture อีหลีก็รอติดตามเด้อพี่น้อง จะเฮ็ดเป็นยกร่องยกแปลงปลูกผักในอุโมงค์เด้อจ้า เพราะว่าเราปลูกใส่กระสอบ เวลาเปลี่ยนดินเปลี่ยนหยังมันก็ต้องใช้เวลาหลายเทื่อ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงโตน้อยน้อยเฮ็ดมันก็เมื่อยเนาะ ก็เลยแบบลองเปลี่ยนวิธีการลองเบิ่งจะรอดหรือจะร่วง ถ้าติดตามเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย ขนอิฐมาเรียงขึ้นคิดว่าจะเฮ็ดเป็นสองชั้น แต่ว่าถ้าผู้ใดมีไอเดียดีดีก็แนะนำได้เด้อจ้า เราก็มีพนักงานขนอิฐมาเป็นตัวช่วยนะคะ รู้สึกว่าเพิ่นสิอารมณ์ดีแรงเดะพี่น้อง เพราะว่านางเป็นคนที่ชอบเต้น จักเต้นอิหยังเต้นหน้าร้านพู้นน่ะ มาลำมาลอยมาล่องมาแล่งตามประสา
ไม่เหี้ยจ้ะ
แม่ก็คิดว่าแม่กะตรงอยู่เดะพี่น้อง คิดว่าตรงแต่ทำไมมองดูแล้วมันไม่ตรง มันคือสื่อโล่งโค้งอยู่แบบนั้น Permaculture ของเรา ถ้าผู้ใดมีสูตรหมักดินดีๆก็แนะนำได้เด้อจ้า ในระหว่างนี้พนักงานเราก็ขนอิฐมาวางไว้เรื่อยๆนะคะ อันหนึ่งไม่พอเอาสอง เอาสองไม่พอเต้นด้วยจ้า ภารกิจเพิ่นโอ้ย ระหว่างอารมณ์ดีกับบ้าเป็นเส้นบางๆกั้นกันอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ขนอิฐเสร็จเรียบร้อยให้มาแพ็คหน่อกล้วย มื้อนี้เรามีภารกิจส่งของพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง ส่งหน่อกล้วยนาคสิบหน่อนะคะ ปลายทางสมุทรสงคราม ขอบคุณทั้งสิบหน่อนะคะ ออเดอร์ทั้งสิบหน่อ แล้วก็กล้วยนมสวรรค์หนึ่งหน่อนะคะ ปลายทางสมุทรสงคราม ว่าแต่เฮ็ดหยังนี่เพิ่นสิมีกล้องติดตัวตลอดนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นครีเอเตอร์น้อยประจำช่องของเพิ่นคือกัน อันนี้ก็คือช่องของแม่ ช่องของเพิ่นก็จะมีอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย สำหรับครีเอเตอร์น้อย เตรียมหน่อกล้วยไปแพ็คกล่อง ฮอดเวลาอาบน้ำแต่งตัวมาส่งของแล้วจ้าพี่น้อง นี่ วันนี้ก็จะมีหมาก มีบอนสี แล้วก็หน่อกล้วย เสร็จสรรพหลังจากนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านพักผ่อนจ้า